สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dinner Talk อีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยครับ คือเรื่องราวของ BATX สี่ เสาหลักผู้ที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีของประเทศจีนนะครับผม ซึ่งตัว BATX เนี่ยจะประกอบไปด้วย สี่ บริษัทอะไร แล้วจะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันครับ
You're listening to Dinner Talks.
BATX นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่า BATS ธรรมดานะครับ มาจาก สี่ บริษัทได้แก่ตัว B มาจากไป่ตู ตัว A มาจาก Alibaba ตัว T มาจาก Tencent และตัว X มาจาก Xiaomi นะครับ ซึ่ง สี่ บริษัทนี้เป็นเหมือนกับบริษัทที่คอยขับเคลื่อนเทคโนโลยีของประเทศจีนมาอย่างเสมอมานะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เคยน่าจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนี้แล้วนะครับผม ซึ่งการที่จะมองภาพของประเทศจีนแล้วก็การขับเคลื่อนทั้งด้านเทคโนโลยีทั้งด้าน Big Data แล้ว เอ ไอ เนี่ยให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง สิ่งสำคัญเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สี่ บริษัทพวกนี้ทำยังไง แล้วจะขับเคลื่อนประเทศจีนไปในอนาคตได้ยังไงครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัว B ตัวแรกกันเลยครับ ก็คือไป่ตูครับ ไป่ตูเนี่ยจะเป็นที่รู้จักคนไทยเนี่ยจะเรียกกันว่า Google ของจีนนะครับซึ่งไป่ตูเนี่ยจริงๆเขาก็ทำหน้าที่คล้ายๆ Google จริงๆครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เป็น Search Engine ใครที่อยากรู้ว่าเออมีอะไรน่าสนใจ อยากรู้คำถามหรืออยากหาข้อมูลอะไรเนี่ยก็เข้าใช้เว็บไป่ตูได้เลยครับ ซึ่งตัวที่ทำให้ไป่ตูเนี่ยได้เปรียบ Google มากๆ ก็คือ Google เนี่ยถูกแบนในประเทศจีนนั่นเองครับ เนื่องจากหลายๆเหตุผล เช่นความปลอดภัยด้านข้อมูลเป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวไป่ตูเนี่ยก่อตั้งเมื่อมกราปี สองพัน นะครับ โดยผู้ก่อตั้งหลักนี่ก็คือโรบินลีแล้วก็อิเล็กซูครับผม ตัวไป่ตูเนี่ยเป็น Search Engine ที่ทรงพลังมากนะครับ มีผู้ใช้รายวันเนี่ยมหาศาล แต่ว่าไป่ตูเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเริ่มมาเป็นในคอนเซปต์ที่เหมือน Google แต่เป็น Google ประเทศจีนก็จริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนั้น เขาก็ขยายฐานธุรกิจของเขา แล้วก็ทำหลายๆสิ่งเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไป่ตูแมป ไป่ตูคลาวด์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะทำเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตของประเทศจีนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยไป่ตูเนี่ยคิดสัดส่วนตลาดเป็น หกสิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการ search ทั้งหมดของคนจีนครับผม แล้วตัวไป่ตูเนี่ยไม่ได้แค่ Copy แล้วมาทำอย่างเดียวนะครับ แต่เขาได้พัฒนาบริษัทจนแข็งแกร่ง จนณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็น Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ สาม ของโลกเลยนะครับ โดยอันดับหนึ่งก็คือแน่นอนคือ Google อันดับสองก็คือ Bing นะครับ แล้วก็อันดับสามคือไป่ตู อันดับสี่ที่ตามมาก็คือ Yahoo ครับ เรียกได้ว่าไม่ได้แค่ Copy Concept Google มาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผลักดันบริษัทให้ก้าวขึ้นสู่ระดับโลกได้เลยครับผม ซึ่งตัวไป่ตูเนี่ยครอบครอง Big Data มหาศาลมากๆครับ แล้วก็มีผู้ใช้จำนวนมากทำให้เป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาได้นะครับ แล้วไป่ตูเนี่ยเขาก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานระดับโลกมากมายนะครับ ที่คอยมาช่วยสร้าง เอ ไอ ให้เขาไม่ว่าจะเป็นพวก Microsoft นะครับ Intel Nvidia นะครับ แล้วก็ Hyundai Honda พวกนี้ก็คือมาทำเรื่องรถด้วยนะครับ ก็คือเป็น partner กันใน Apollo Project นะครับ เพื่อสร้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สร้าง เอ ไอ ต่างๆ เรามาดูบริษัทที่สองกันครับ บริษัทที่สองคือตัว A คือ Alibaba ของแจ็คหม่านั่นเองครับ Alibaba เนี่ยถูกก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์มาจากการที่จะตั้งใจทำ e-commerce นะครับ เพราะว่าตัวแจ็คหม่าเองเนี่ยก็ไปเห็นมาว่าเออ e-commerce ของในฝั่งอเมริกาอะไรพวกนี้มันมีความเป็นไปได้ในการเติบโตสูงนะครับ ก็เลยได้มาเริ่มทำที่จีน แล้วก็มันก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกที่เป็นเพียงแค่ C to C คือ customer to customer ขยายเป็น business to customer แล้วก็ business to business แล้วก็ไม่ได้หยุดแค่ Alibaba นะครับ ก็ได้ขยายตัวไปเป็นเถาเปาอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตัวเว็บไซต์ของ Alibaba เช่นเถาเปาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์อันดับสามนะครับที่ถูกเข้าใช้งานมากที่สุดในประเทศจีนนะครับ รองลงมาจากเว็บไป่ตูแล้วก็ คิว คิว ครับ ตัว Alibaba เนี่ยก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือได้เอาเข้าสู่ตลาดของอเมริกาเรียบร้อยนะครับ ในตลาดหุ้นนิวยอร์ก ซึ่งเขาเอาเข้าในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ทำให้เรียกได้ว่าเป็นการนำเข้าหุ้น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดที่บริษัทจีนเคยเข้ามาในตลาดอเมริกาครับ โดยมูลค่าที่นำเข้ามาเนี่ยประมาณ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ยู เอส ถือว่าเป็น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกด้วยครับผม Alibaba นี่ก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดเพียงแค่ e-commerce company แต่ว่ามุ่งเข้าไปสู่ตัว เอ ไอ Artificial Intelligence เช่นกันนะครับ แล้วก็ขยายไปสู่เรื่องของการให้ยืมเงินนะครับ การปล่อยสินเชื่อนะครับ มากมายครับ ก็ถือว่า Alibaba เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เก็บข้อมูล Big Data อย่างมหาศาลนะครับ แต่ว่าจะไปเน้นในการเลือก เขาจะไปเน้นในเรื่องของการซื้อขาย แล้วก็ Big Data ที่เกี่ยวข้องกับ e-commerce เป็นหลัก บริษัทต่อมาครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Tencent นะครับ Tencent เนี่ยก่อตั้งเมื่อในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ โดยหม่าหัวเทงนะครับ หรือว่ารู้จักกันในชื่อ Pony Ma นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโซเชียลแพลตฟอร์มที่มีลูกเล่นมากมายนะครับ มันเริ่มต้นจาก คิว คิว ครับ แล้วก็พัฒนา WeChat ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับเป็นเครือข่ายสำคัญมากๆ ที่ประชากรจีนใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Entertainment ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ e-commerce เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของระบบการจ่ายเงิน การให้บริการด้านข้อมูลต่างๆ แล้วก็รวมถึง เอ ไอ ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัว Tencent เองเนี่ยมีผู้ใช้ Active ตลอดเวลาเนี่ยมากกว่า หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน user ต่อเดือนนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก แล้วตัวแอปพลิเคชันสำคัญของ Tencent เช่น WeChat เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นที่นิยมอันดับ สาม ของโลกนะครับ เรียกได้ว่าตัว Tencent เนี่ยไม่ได้เติบโตแค่ประเทศจีนเท่านั้น แต่ว่ามุ่งสู่ระดับโลกแล้ว เป็นรองแค่เพียง WhatsApp และ Messenger เท่านั้นเองนะครับผม อย่างไรก็ดีนะครับ ตัว Tencent เนี่ยไม่ได้เป็นแค่แอปแชทธรรมดาครับ สิ่งสำคัญก็คือณปัจจุบันเนี่ยเขาได้พัฒนาด้านวิดีโอและ online gaming ต่างๆนะครับจนก้าวเข้ามาสู่เป็นที่หนึ่งในโลกแล้วในตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าอุตสาหกรรมเกมต่างๆเนี่ย Tencent เนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดที่เยอะมากๆแล้วครับ เรามาดูตัวสุดท้ายของ BAT กันนะครับ ก็คือของ Xiaomi ครับ Xiaomi นะครับเนี่ยเป็นเหมือนกับน้องเล็กแต่เล็กแบบพริกขี้หนูครับ Xiaomi ก่อตั้งช้ากว่า สาม บริษัทนะครับ เกือบประมาณ สิบ ปีครับ โดยก่อตั้งในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบ นะครับ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับ จากเป็นแค่แบรนด์ที่เหมือนกับผลิตของแล้วก็คุณภาพไม่ดี มีคำล้อเลียนมากมาย Made in China นะครับ ก้าวขึ้นมาสู่ระดับโลกได้อย่างภาคภูมิครับ Xiaomi ครับก่อตั้งโดยเล่ยจุนนะครับ โดยแรกเริ่มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผลิตสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับ เขาก็มุ่งเป้าผลิตหลากหลายผลิตภัณฑ์แต่แรกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สมาร์ทโฟน แล็ปท็อปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ใช้ภายในบ้านต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นว่า Xiaomi นี่มีความแตกต่างกับ BAT สาม ตัวแรกอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ว่า สาม ตัวแรกเนี่ยเน้นไปด้านของเรื่องซอฟต์แวร์ เป็นเน้นของเรื่องบริการนะครับ แล้วก็โปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แต่ว่า Xiaomi เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างฮาร์ดแวร์เป็นหลักครับ แต่ไม่ได้แปลว่าทางซอฟต์แวร์เขาอ่อนแอนะครับ แต่เรียกว่าจุดเด่นสำคัญเนี่ยคือตัวฮาร์ดแวร์ครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น game changing ของประเทศจีนอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า Xiaomi ได้ผลิตฮาร์ดแวร์สำคัญสำคัญมากมายที่เป็นที่นิยมทั่วโลกนะครับ แล้วมันจะเป็นการตอบโจทย์สำคัญของ เอ ไอ อย่างหนึ่ง เพื่อก้าวเข้าไปสู่ในยุค Internet of Things นะครับ ซึ่งสินค้าที่คนไทยนิยมหลายๆอย่างก็เช่นนาฬิกาข้อมือ Xiaomi นะครับที่ราคาถูกกว่า Apple Watch และก็เข้าถึงง่ายเป็นที่นิยมกว่า แล้วก็มีประเภทอื่นๆ เช่นมือถือที่ราคาถูกกว่าเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ Xiaomi เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของ Internet of Things อย่างมากเลยครับผม สิ่งสำคัญนะครับที่เป็นก้าวสำคัญของ Xiaomi เนี่ย Xiaomi เคยออกสมาร์ทโฟนครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับในช่วงเดือนสิงหาคม แต่ว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่ สิบ ปีนะครับก้าวเข้ามาสู่จากแบรนด์ No Name ในการทำสมาร์ทโฟน ขึ้นมาสู่อันดับที่ สอง ของโลกนะครับของผู้ขายมือถือนะครับเรียกได้ว่าแซงหน้า Apple และแบรนด์อื่นๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตามหลังเพียงแค่บริษัทเกาหลีใต้อย่าง Samsung ครับผม ซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากรายงานของ Canalys นะครับผม เสน่ห์ของ Xiaomi เนี่ยมีอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ย่อมเยาวกว่า แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายเชื่อมต่อกับระบบ Android ได้โดยไม่มีขีดจำกัดนะครับ และนี่นะครับก็คือ สี่ บริษัทสำคัญที่เป็นเหมือนกับเสาหลักสำคัญที่คอยขับเคลื่อนผลักดันเทคโนโลยีของจีนเพื่อก้าวเข้าสู่ระดับโลกนะครับผมเมื่อเรามอง สี่ บริษัทนี้นะครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าทิศทางการเติบโตของประเทศจีนเนี่ยแล้วก็ในการพัฒนาเนี่ยก้าวกระโดดอย่างมากนะครับจากช่วงปี สองพัน กว่าๆเนี่ยบริษัท สาม บริษัทเติบโตขึ้นมานะครับเป็นไป่ตู้ Tencent Alibaba นะครับแล้วก็น้องใหม่ที่เกิดในปี สองพันสิบ อย่าง Xiaomi ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญของโลกอย่างมากนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มยอมรับแล้วก็มาใช้บริการของประเทศจีนมากขึ้นนะครับกล้าซื้อสินค้าจีนมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่ามองว่าของจีนเป็นของ Made in China แล้วคุณภาพไม่ได้เป็นแค่ของก๊อปเหมือนแต่ก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับเราจะเห็นทิศทางที่สำคัญก็คือ สี่ บริษัทล้วนเน้นการพัฒนาไปสู่ เอ ไอ นะครับและอีกบทบาทสำคัญหนึ่งคือ สี่ บริษัทนี้ก็ยังได้ใช้เงินหลายๆส่วนเนี่ยทยอยไปลงทุนในสตาร์ทอัพเล็กๆมากมายนะครับในประเทศจีนจึงเป็นแรงสำคัญนะครับในการผลักดันเทคโนโลยีจีนให้ก้าวกระโดดยิ่งๆขึ้นไปในอนาคตนะครับผมส่วนทิศทางในอนาคตของการพัฒนาเทคโนโลยีจีนจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงว่าจะชนะอเมริกาและก้าวสู่การเป็นเจ้าเทคโนโลยีของโลกหรือไม่นะครับเราก็คงต้องดูกันไปในอนาคตนะครับผมสำหรับเรื่องราวที่นำมาแชร์ให้เพื่อนๆก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ